นิทานเสียงเรื่องคำสัญญาใต้แสงจันทร์ของพญางูขาว สนับสนุนช่องโลกแห่งนิยายเสียงง่ายๆ โดยการไม่ข้ามโฆษณากดไลค์คอมเมนต์หรือสมัคร member ตามลิงก์ใต้คลิปได้นะคะณดินแดนที่โอบล้อมด้วยขุนเขาและม่านหมอกแห่งรุ่งอรุณมีหมู่บ้านเล็กๆซ่อนตัวอยู่เงียบงัน หมู่บ้านแห่งนั้นมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่กลางป่าที่ไม่มีใครกล้าแตะต้องหรือตักน้ำขึ้นมาโดยปราศจากการขอขมา บรรพบุรุษเล่าสืบต่อกันมาว่าใต้บ่อน้ำนั้นมีสิ่งมีชีวิตโบราณอาศัยอยู่ นางคือพญางูผู้เคยมีใจอ่อนโยนแต่กลับถูกมนุษย์ทรยศในยุคโบราณ จากวันนั้นนางไม่เคยปรากฏตัวอีกและสาบานว่าจะไม่หลงรักมนุษย์อีกตลอดกาลทุกคืนจันทร์เต็มดวงผู้เฒ่าผู้แก่ของหมู่บ้านจะจุดธูปอธิษฐานที่ศาลไม้เล็กๆริมป่า เพื่อขอความเมตตาจากพญางูอย่าให้ภัยพิบัติเกิดแก่บ้านเมืองแม้ไม่มีผู้ใดเห็นนางมานานนับร้อยปีแต่บ่อน้ำนั้นก็ยังใสสะอาดเย็นบริสุทธิ์ราวมีผู้ดูแลอยู่เสมอ ในฤดูแล้งปีหนึ่งแม่ของชายหนุ่มชื่อว่าเคนเกิดล้มป่วยลงด้วยโรคประหลาดหมอยาหมู่บ้านพยายามทุกวิถีทางแต่ก็ไร้ผลเคนจึงตัดสินใจออกเดินทางเข้าป่าลึกเพื่อหาสมุนไพรจากตำราบรรพบุรุษ ที่กล่าวถึงใบไม้สีเงินซึ่งขึ้นอยู่แถวบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เขาใช้เวลาหลายชั่วโมงฝ่าหญ้ารกทึบมุ่งหน้าสู่ใจกลางป่าเมื่อมาถึงเขาเห็นบ่อน้ำนั้นชัดเจน น้ำในบ่อใสราวกระจกและมีแสงเย็นส่องกระทบผิวน้ำ ความสงบของที่นั่นทำให้เขานั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่ขณะมองหาสมุนไพรที่ใกล้ตลิ่งทันใดนั้นเขาก็เหลือบไปเห็นร่างของหญิงสาวผู้หนึ่งนางนอนแน่นิ่งอยู่ริมบ่อน้ำผมยาวเปียกชื้นและสีหน้าซีดเซียว เคนรีบวิ่งเข้าไปดูก่อนเอื้อมมือสัมผัสชีพจรอ่อนๆที่ยังเต้นอยู่เบาๆเขาตัดสินใจอุ้มนางกลับกระท่อมของตนโดยไม่ลังเล เขาไม่รู้เลยว่าการช่วยเหลือครั้งนี้คือจุดเริ่มต้นของโชคชะตาที่เกี่ยวพันกับตำนานโบราณและจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล หญิงสาวลึกลับค่อยๆลืมตาขึ้นท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆ ที่ส่องลอดผ่านหลังคากระท่อมปลายนา เสียงนกร้องเบาๆและกลิ่นหอมจางๆของข้าวคั่วลอยเข้ามาในโพรงจมูก นางลุกขึ้นอย่างช้าๆมองไปรอบตัวด้วยดวงตาสับสนคล้ายคนเพิ่งตื่นจากความฝันอันยาวนาน ชายหนุ่มที่นั่งป้อนข้าวให้ไก่หน้ากระท่อมหันมามองด้วยแววตาโล่งใจ เขาบอกเพียงว่าเขาชื่อเคนเป็นชาวบ้านธรรมดาที่พบเธอหมดสติอยู่ริมบ่อน้ำ นางฟังแล้วนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนเอ่ยเบาๆว่าหากต้องเรียกชื่อตนเองก็ขอให้เรียกว่า มุก เคนไม่ได้ถามว่าเหตุใดนางจึงอยู่ในป่าหรือว่ามาจากไหนเขาเพียงยื่นน้ำอุ่นให้จิบแล้วผายมือไปยังชุดผ้าฝ้ายสะอาดที่วางพับไว้อย่างเรียบร้อย การไม่ซักไซ้ของเขาทำให้นางรู้สึกประหลาดใจ นางเคยชินกับการถูกจ้องถูกถามถูกจับผิดแต่นี่เป็นครั้งแรกที่มีคนยื่นมือให้โดยไม่ต้องการสิ่งใดตอบแทน หลายวันผ่านไปมุกเริ่มช่วยงานเล็กๆรอบกระท่อมแม้ไม่คุ้นเคยกับครกหินหรือเตาไฟแต่นางก็หัดตำน้ำพริกและหุงข้าวด้วยรอยยิ้ม เคนไม่พูดมากนักแต่ทุกครั้งที่นางเผลอทำหน้าซีดหรือไอเบาๆเขาก็จะรีบหยิบผ้าห่มมาคลุมหรือเดินไปต้มน้ำสมุนไพรให้อย่างเงียบๆในทุกย่างก้าวที่อยู่ร่วมกัน มุกเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่ค่อยๆ กลับคืนสู่หัวใจเป็นความอบอุ่นที่ไม่ได้มาจากไฟในเตาหรือแสงแดดยามเช้า แต่มาจากสายตาของชายหนุ่มผู้หนึ่งซึ่งไม่เคยเอ่ยคำรักแต่กลับทำทุกสิ่งให้ราวกับนางคือคนสำคัญที่สุดในโลก เธอไม่รู้ว่าเขาเป็นใครหรือจะอยู่ด้วยกันได้นานแค่ไหน แต่ในห้วงเวลาสั้นๆนี้นางเริ่มรู้สึกว่าการเป็นมนุษย์อาจไม่เลวร้ายอย่างที่เคยคิด ยามค่ำคืนปกคลุมผืนฟ้าเหนือหมู่บ้านท่ามกลางเสียงจิ้งหรีดร้องแผ่วเบาแสงจันทร์เต็มดวงทอแสงลงมาจนบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ดูสว่างราวกระจกเงิน มุกเดินออกจากกระท่อมเงียบๆตามลำพังเธอมายืนริมบ่อน้ำอย่างเงียบงันในเงาสะท้อนของผืนน้ำ นางเห็นใบหน้าตนเอง งดงามและเรียบสงบดังเดิมแต่ใต้ภาพนั้นคือเงายาวของสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์เกล็ดขาวระยับดวงตาแหลมคมของงู หางยาวอ่อนช้อยที่สั่นไหวตามสายลมมุกยืนนิ่งรู้สึกว่าหัวใจเต้นแปลกไปไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความจริงกำลังค่อยๆรื้อฟื้นความทรงจำที่หล่นหายเธอเริ่มจำได้ว่าเธอคือพญางูผู้มีอำนาจเหนือน้ำและสรรพสัตว์ ผู้ที่เคยหลงรักมนุษย์และถูกทรยศจนหัวใจบอบช้ำ นางจำสัญญาเดิมของตนเองได้ ว่าจะไม่มีวันกลับมาหลงไหลในความรักอีก จะไม่ปล่อยให้ความอ่อนแอทำร้ายตนเองซ้ำแต่มนุษย์ผู้นั้นชายหนุ่มชื่อเคนกลับไม่เคยทำอะไรให้นางต้องกลัวหรือระแวง เขาเพียงยื่นมือให้ในวันที่ไม่มีใครและไม่เคยขอคำตอบหรือคำอธิบายใดกลับคืนขณะมุกยืนมาอยู่ริมบ่อน้ำ เคนเดินเข้ามาเงียบๆพร้อมคบเพลิงไม้ไผ่ในมือเขาไม่ได้พูดอะไร เพียงยิ้มแล้วผายมือไปยังเนินหญ้าใกล้ป่าที่นั่นมีหิ่งห้อยนับร้อยเรืองแสงล้อมรอบ ระยิบระยับราวท้องฟ้าจำลองในค่ำคืนอันเงียบงัน มุกนั่งลงข้างเขาหัวใจหนักแน่นแต่ดวงตาเริ่มพร่ามัว เคนพูดเสียงเบาว่าข้าไม่รู้ว่าเจ้ามาจากที่ใดและข้าก็ไม่จำเป็นต้องรู้หากเจ้าอยากอยู่ต่อข้าจะดูแลจนกว่าเจ้าจะเบื่อหน้าข้า ถ้อยคำนั้นไม่โรแมนติกไม่หวานไม่ยิ่งใหญ่แต่มันตรงเข้าไปถึงกลางใจของมุก นางเงยหน้ามองจันทร์เต็มดวง แล้วเงียบไปเนิ่นนาน ในใจของนางเริ่มมีคำถามที่ไม่เคยคิดจะถาม หากความรักครั้งนี้เป็นของจริง นางจะละทิ้งชะตาของพญางูเพื่ออยู่กับเขาได้หรือไม่ หรือแท้จริงแล้วโชคชะตานั้นไม่มีวันให้ทางเลือกเลยตั้งแต่ต้น รุ่งเช้าวันที่5ลมแล้งพัดผ่านทุ่งหญ้าอย่างแผ่วเบา มุกก้มมองปลายแขนของตนเองเห็นเกล็ดสีขาวนวลผุดขึ้นเป็นแนวบางๆผิวกายเย็นลงทีละน้อยคล้ายสายน้ำไหลย้อนกลับสู่ต้นกำเนิด นางรู้ดีว่านี่คือสัญญาณว่าเวลาของนางใกล้หมดแล้ว ยามบ่ายคล้อย นางเดินไปหาเคนใต้ร่มไม้ใหญ่ข้างกระท่อม นางบอกความจริงด้วยน้ำเสียงเรียบสงบว่าแท้จริงแล้วตนคือพญางูขาว ผู้พิทักษ์แห่งสายน้ำและในไม่ช้านางต้องคืนสู่ร่างเดิมดวงตาของเคนเงียบเช่นเดิมไม่มีถ้อยคำซักถามมีเพียงการรับฟังจนจบ มุกยกมือขึ้นประนมเบาๆแล้วหยิบหยดน้ำมณีจากถุงผ้าขาวผลึกเล็กใสเหมือนเก็บแสงจันทร์ไว้ภายใน นางมอบให้เคนเป็นของตอบแทนบอกเล่าว่า ผู้ครอบครองสามารถขอพรได้หนึ่งข้อและจะเป็นจริงดุจสายน้ำไหลตามแรงโน้มถ่วงไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินควรแต่ถึงจุดหมายแน่นอน ค่ำคืนนั้นเดือนใกล้เต็มดวงแสงนวลรินลงบนบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เคนยืนอยู่ลำพังริมตลิ่งเงียบสงบเขาหลับตาระลึกถึงรอยยิ้มที่นางพยายามเก็บซ่อนความเจ็บปวด ระลึกถึงมือเย็นที่ค่อยๆอุ่นขึ้นเมื่อจับถ้วยน้ำสมุนไพรและระลึกถึงวันที่ได้เรียนรู้ว่าความเมตตาไม่ต้องการถ้อยคำใดเขายกหยดน้ำมณีขึ้นแนบอก ขอให้ความทรงจำเกี่ยวกับเขาหายไปจากหัวใจของมุก ขอให้ภาระความสับสนและความปวดร้าวของนางจางหาย เพื่อให้นางกลับเป็นพญางูผู้สง่างามโดยไร้บาดแผลในใจผลึกในมือสว่างวาบอย่างอ่อนโยนแล้วค่อยๆละลายเป็นสายน้ำไหลย้อนลงสู่บ่อเงียบงามราวไม่เคยมีสิ่งใดเกิดขึ้นใบหญ้าข้างตลิ่งเอนรับสายลมแสงจันทร์ทาบบนผิวน้ำเป็นทางยาว เคนยืนมองผืนน้ำที่นิ่งสนิทหัวใจอุ่นและหนาวในเวลาเดียวกันราวกับได้ให้ของขวัญที่ดีที่สุดแก่ผู้เป็นที่รัก พร้อมกับยอมวางเงาของตนไว้ใต้แสงจันทร์คืนเดียวกันนั้นเอง เช้าวันใหม่แสงแดดอ่อนๆทาบลงบนผืนน้ำสงบของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หญิงสาวในชุดขาวนอนนิ่งอยู่ริมตลิ่งก่อนที่เปลือกตาจะค่อยๆเปิดออกอย่างช้าๆมุกลุกขึ้นนั่งมองไปรอบตัวด้วยดวงตาว่างเปล่า ไม่มีใครไม่มีเสียงไม่มีเงาใด นางไม่รู้ว่าตนมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นทุกอย่างในหัวคล้ายฝันเลือนรางที่จางหายไปเพราะหมอกเช้า นางลุกขึ้นอย่างช้าๆเดินกลับสู่บาดาลใต้พื้นน้ำ อาณาจักรของพญางูผู้ครองธาราทันทีที่เข้าสู่เขตแดนเวทมนต์ร่างของนางก็คืนสู่รูปเดิม งูขาวเผือกงามสง่าสายตาคมลึกเยือกเย็นดั่งกระจกใส แต่ถึงแม้รูปลักษณ์จะกลับมา บางสิ่งในหัวใจกลับยังคงว่างเปล่า นางเดินผ่านถ้ำที่เคยอบอุ่น ผ่านฝูงปลาที่เคยว่ายเคียง แต่ไม่มีเสียงใดทำให้นางรู้สึกเหมือนเดิมอีก ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวงนางจะขึ้นสู่ผิวน้ำลอยตัวเงียบๆไปยังบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นางมักนั่งอยู่ริมตลิ่งอย่างสงบนานนับชั่วโมง โดยไม่รู้ว่าทำไมต้องมาโดยไม่รู้ว่าหัวใจของตนนั้นกำลังรออะไรอยู่บางคืนมีลมพัดใบหญ้าแห้งลอยมาจากทุ่ง มันลอยมาเกยบนโขดหินใกล้บ่อในค่ำคืนหนึ่งนางเห็นใบหญ้าสานเป็นรูปคนกับงู รูปนั้นเรียบง่ายแต่สื่ออารมณ์ลึกซึ้ง นางมองมันนานมากราวกับใจจะเต้นแรงโดยไม่มีเหตุผลถึงแม้จะไม่มีผู้ใดจำได้ว่าเคยมีชายคนหนึ่งอยู่ที่นี่และไม่มีผู้ใดรู้ว่าเขาเคยทำสิ่งใดไว้ แต่คำสัญญาแห่งใจอันเงียบงันกลับไม่เคยหายไปจากสถานที่แห่งนี้เลยมันซ่อนอยู่ในสายลมใบหญ้าแสงจันทร์และเสียงเงียบของความรักที่ไม่ต้องการคำพูดใด ฟังนิทานเสียงจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้กำลังใจเราด้วยนะคะ